กสพท 67 ปรับเกณฑ์คุณสมบัติการสมัคร 1 สาขาค่ะ น้องๆจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับน้องๆที่จะเข้ากลุ่มกสพทไม่ว่าจะเป็นคณะแพทย์สัตวแพทย์หรือว่าเภสัชอันนี้เนี่ยแผนการเรียนไหนก็สามารถสมัครได้ แต่ทุกปีที่ผ่านมาค่ะจะมีแค่สาขาเดียวคือกลุ่มทันตแพทย์นะคะที่จะรับเฉพาะนักเรียนแผนการเรียนวิทย์คณิตเท่านั้น แต่ในปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่เขาปรับคุณสมบัติให้แผนการเรียนไหนก็สามารถสมัครได้นะคะคราวนี้คณะทันตแพทย์เนี่ยสำหรับน้องๆสายศิลป์คำนวณหรือศิลป์ภาษา ถ้ามีหน่วยกิตของวิชาวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนเกิน 22 หน่วยกิตค่ะหรือ 22 หน่วยกิตเนี่ยน้องสามารถสมัครได้แต่น้องก็จะทราบอยู่แล้วว่าการเข้าคัดเลือกแข่งขันของกสพทเนี่ยถ้าน้องแผนการเรียนศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาสิ่งที่น้องต้องกระโดดลงมาแข่งก็คือแข่งกับข้อสอบแผนการเรียนวิทย์คณิตที่เขาจะได้เปรียบมากกว่าเพราะประกอบไปวิชาอะไรบ้างนะคะที่PAT 1อันนี้เนี่ยน้องต้องติวกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวิชาเฉพาะกสพทนะคะแบ่งเป็นด้วย3 part เนาะสนามสอบที่2 A level 7 วิชานะคะไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ 1 ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษไทยสังคมอย่างเงี้ยค่ะฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์1เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องสายการเรียนสายศิลป์หรือศิลป์ภาษาก็จะรู้ว่าตัวเองต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นนะคะด้วยคะแนนสอบการคัดเลือกของกสพทที่ก็ไม่ได้เบาเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆในปีนี้ที่จะเข้าแพทย์ทันตเภสัชสัตวะที่รับการคัดเลือกผ่านกสพทแผนการเรียนไหนก็สามารถสมัครได้ขอแค่น้องวางเป้าคะแนนที่ชัดเจนค่ะแล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบเก่าเยอะๆโฟกัสคะแนนดีๆนะคะให้มันเกินกว่าคะแนนต่ำสุดในปีที่ผ่านมาที่รุ่นพี่สอบติดกันน้องก็มีโอกาสติดในกสพท 67 ปีนี้ได้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำแยกให้ว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาเนี่ยคณะแพทย์เนี่ยต้องทำคะแนนอย่างน้อยให้ได้เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่า safe zone ทันตะเภสัชสัตวะล่ะต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่ถึงจะมีโอกาสที่จะจัดอันดับ 10 อันดับแล้วพอมีหวังนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าติดตามพี่บิวเอาไว้นะ